หัวชาร์จที่หาซื้อง่ายๆใน 7-Eleven จะสู้หัวชาร์จดังใน TikTok ตัวนี้ได้ไหมคลิปนี้ วันนี้พี่เอกจะพามาลองนะครับ 2 ตัวนี้ชาร์จจริงเทียบกำลังไฟและแกะข้างในกันไปเลย <laughs> หัวชาร์จตัวไหนจะรอดหรือจะร่วงไปกันเลย หัวชาร์จที่รีวิวกันเยอะมากๆใน TikTok ชุดชาร์จ Rizz 33 วัตต์ของแท้ใน 7-Eleven หัวชาร์จใน 7 นะครับมันมีหลายแบบมากๆแต่แบบที่ชาร์จเร็วปลอดภัยจริงๆเนี่ยมีไม่กี่ตัว แต่เจ้า Rizz 33 วัตต์นะครับมาพร้อมพอร์ตคู่เป็น Type A แล้วก็ Type C ครับชาร์จพร้อมกันได้ 2 อุปกรณ์ได้เลย รองรับทั้ง iPhone แล้วก็ Android ด้วยกำลังไฟสูงสุดถึง 33 วัตต์ครับทดสอบการจ่ายไฟเริ่มจากอันนี้เขาเขียนไว้ 120 วัตต์นะ <laughs> เสียบเข้าไปเลยปึ๊บ ไอ้เงียบครับ <laughs> อ่ะเงียบเอาเงียบ PD เอาเงียบอะไรเนี่ยอันนี้เอาเงียบสรุปวัดไม่ได้นะครับนี่น่าจะอันตรายถ้าเกิดว่าใช้ชาร์จมือถือไม่กล้าชาร์จเลยนะอันตราย <laughs> ชาร์จมือถือ เอาเข้าอ่ะชาร์จมือถือได้อยู่ครับแต่ว่าไม่ขึ้นโปรโตคอลอะไรเลยไม่ work อย่างแรง <laughs> อย่าหาซื้อมาใช้นะครับตัวนี้อันนี้ไม่ผ่านเลยครับถัดมาชุดชาร์จ Rizz 33 วัตต์ครับตัวนี้เสียบเข้าไป test ตรง PD ก่อนนะครับปึ๊บปั๊บนี่พวกเราอันนี้ขึ้น 33 วัตต์ถ้าเกิดลองชาร์จกับมือถือเรานะครับขึ้นไปนู่นเลย 25 วัตต์ 21 วัตต์ 20 วัตต์ทอนล่างนี่ครับ 19 วัตต์ 20 วัตต์ใช่ไหมครับนี่เป็น PD ชาร์จเร็วยอดเยี่ยมหัวชาร์จของ Rizz เนี่ยชาร์จเร็วเป็น PD ปรับชาร์จเร็วได้หมดเลยทีนี้เราลองชาร์จเป็นแบบ QC นะถ้าเป็นชาร์จ QC ก็คือพอร์ต Type A นะครับ Type A ก็ขึ้นครับนี่แสดงว่าชุดชาร์จของ Rizz นะครับรองรับทั้ง PD แล้วก็ QC ทีนี้เราจะแกะข้างใน 2 ตัวนี้ดูไป เริ่มจากเจ้าตัวสีเหลืองก่อน <laughs> นี่อะไรอยู่ตรงนี้ดูก้องแก๊งมากเลยทุกคนไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะในความคิดพี่เอกถัดมาเจ้า Rizz นะครับ อันนี้ของ Rizz ข้างในนะครับแน่นปักดูอุปกรณ์เยอะกว่าเยอะเลยครับ ดูปลอดภัยกว่านะครับอันนี้ของ <laughs> ใน TikTok อันนี้ของ Rizz อันนี้ดูดีกว่าเยอะเลยด้านหลังก็มีพวก IC อุปกรณ์เต็มเลยครับเดี๋ยวเราไป test ความร้อนกันครับพี่เอกจะใช้ load เป็นพัดลมนะครับแล้วก็จะใช้เครื่องวัดอุณหภูมิตัวนี้นะครับ29 องศานะครับส่วนตัว Rizz นะก็ประมาณเท่าๆกันครับ28-29 องศาปุ๊บปุ๊บแล้วลองดูว่าอุณหภูมิ 2 ตัวนี้จะขึ้นไปเท่าไหร่ตัว Rizz 33 วัตต์ใช้เวลา 10 กว่านาทีความร้อนสะสมอยู่ที่ประมาณ 30-40 องศาครับส่วนอีกตัวหนึ่งนู่นเลยครับแตะไปที่ 50 องศาไปแล้วอุณหภูมิที่ปลอดภัยนะครับมันควรจะอยู่ไม่เกิน 45 องศาหรือน้อยกว่านั้นยิ่งดีเพราะว่ามันก็จะดีต่อมือถือของเราแล้วก็แบตเตอรี่ด้วยแล้วก็สายชาร์จในชุดของเจ้า Rizz 33 วัตต์ที่แถมมานะครับแบบโคตรดีพวกเราทุกคนเป็นสายถักพรีเมียมครับม้วนง่ายไม่พันไม่ขาดในนะครับใช้งานได้ยาวๆของดีหลังที่ลองใช้งานมาหลายวันนะครับชุดชาร์จ Rizz 33 วัตต์เนี่ยตอบโจทย์เรื่องการชาร์จเร็วความปลอดภัยแล้วก็พกง่ายใช้งานได้จริงจริงๆอ่ะของดีอ่ะไม่ต้องแพงนะครับแล้วก็ของจริงอ่ะต้องมีมาตรฐานมอก.ซึ่งเจ้า Rizz 33 วัตต์ก็มีมาตรฐานมอก.และที่สำคัญนะครับตัวนี้รับประกัน 1 ปีด้วยไปจัดได้เลยครับที่ 7-Eleven ทุกสาขาใครกำลังหาชุดชาร์จที่ครบจบและปลอดภัยหาซื้อง่ายพี่เอกแนะนำชุดนี้เลยชุดชาร์จ Rizz 33 วัตต์ที่พี่เอกใช้พี่เอกชอบพี่เอกบอกต่อไปครับ